สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำน้ำยาล้างจานนะคะ ไว้ใช้เองหรือว่าใครจะทำขายก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ และสำหรับวัสดุที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีตัวมะกรูดค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ และตัวต่อไปนะคะก็คือน้ำยา N70 ค่ะ เราซื้อมา หนึ่ง กิโลกรัมอยู่ที่ราคา แปดสิบห้า บาทค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือขวดที่ใส่น้ำยาล้างจานค่ะ ขนาดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ สิบห้า ขวดอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ และตัวต่อไปก็คือน้ำยาใส่สารกันบูดนะคะ ราคา สิบห้า บาทอยู่ที่ สิบห้า กรัมค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือสีผสมอาหารราคาอยู่ที่ ห้า บาทค่ะ และส่วนในส่วนของเกลือนะคะ ถุงหนึ่งอยู่ที่ สอง บาทนะคะ วิธีการทำนะคะคือให้หั่นมะกรูดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ แล้วจะนำไปต้มนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สังเกตว่า ถ้าเปลือกเหลืองๆแบบนี้ก็คือใช้งานได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาชั่งน้ำยา N เจ็ดสิบ ค่ะ ใช้อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ พอชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเทในเทใส่ลงไปในส่วน ภาชนะที่เราจะทำการผสมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ทำการใส่เกลือนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม ซึ่งถุงหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เราก็จะทำใส่ ลงไปเทลงไปให้ครบนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการคน ระหว่างเกลือแล้วก็น้ำยา N เจ็ดสิบ ให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราทำการคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ สังเกตนะคะ เนื้อของตัว N เจ็ดสิบ แล้วก็เกลือแล้วก็น้ำที่เราเติมเข้าไปค่ะ คนแล้วเนื้อก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ น้ำที่เราใส่ไปทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ และเราก็จะทำการคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการกรองน้ำมะกรูดนะคะ ที่เราทำการต้มไว้ค่ะ โดยใช้ผ้าขาวนะคะ ถ้าใครมีทำการกรองค่ะ เพื่อให้กากแล้วก็เมล็ดของตัวมะกรูดนะคะ ไม่ได้ผสมลงไปในตัวน้ำยาที่เราจะทำค่ะ ทำการกรองแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากที่เรากรองน้ำมะกรูดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำน้ำมะกรูดค่ะ ลงไปผสมในส่วนของน้ำยาล้างจานที่เราจะทำนะคะ ค่อยๆลงเทลงไปนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ และนี่ก็คือน้ำยาล้างจานที่เราผสมน้ำยามะกรูดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารเข้าไปนะคะ เพื่อให้สีสันมันดูดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยนะคะ สีก็จะออกเป็นเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่สารกันบูดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใส่อยู่ที่ เจ็ด กรัมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ และนี่ก็คือน้ำยาล้างจานที่เรานำมากรอกใส่ในขวดนะคะ ซึ่งขวดที่เราซื้อมาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นำมากรอกแล้วได้ประมาณ ยี่สิบห้า ขวดค่ะ ตกขวดละประมาณต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ